สลาพอไปไหนแล้วล่ะคุณนาย
แกขับรอ แกกลับรถ
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วค่ะจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะบอกพอเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ตำปูปลาร้าเฉยๆนะคะเอาเผ็ดไหมคุณนาย
เผ็ดแน่
จ้า บอกพอเนี่ยเสร็จแล้ววังจ้ะ ก็จะเสร็จแล้ว ตัวไม่ได้เก็บเลยเต็มเลย ถ้าถ้าเขามาอีกก็ไม่มองนั่งเลยแหละ ตำปูปลาร้าก่อนนะคะ
จักบาท สองอันจักบาท
อะไรคะแปดแปดสิบกับอัน สี่สิบเป็นร้อยเท่าไหร่คะ แปดเก้าสี่สิบสิบสองบาทจ้า
เอาโอน
จ้าโอนเลยค่ะ
โอนไหนอ่ะ
หาไม่เก่ง
สแกนนี่บ่
มีครับ
ก็สแกนนั่นแหละค่ะ
นี่นี่ครับ
ร้อยยี่
จ้า ฝากขอโทษผอ.ด้วยนะคะ เพราะลูกค้าหลายค่ะ
ไปฝาก ไปฝากโหลดเพราะเราเราเคยอยู่บ้านโนนสะอาดเราเคยเห็นหน้าเรามั้ง
ใครน่ะ
พอนี่แหละ
ผู้ใดหือผอ.ใครอ่ะเป็นผู้จากไหนวะ ชื่อยังไงอ่ะ เราเคยเราเคยเป็นผอ.มนุษย์สะอาดติ
ว่าเราก็เป็นคู่อยู่เนี่ย
ใครน่ะ
เจมส์ฟุตบอลจริง
บ่เห็นหน้าเพิ่นเนาะ
ไปแล้วนะ
จ้ามันตุลุๆแล้วค่ะ เอาเสร็จแล้วนะคะทีนี้ขอบคุณมากนะคะ
มีหลายๆอย่างอยู่อากาศไม่เป็นใจ
นี่ยังก่อน
มันร้อน
อากาศไม่เป็นใจมันร้อน
ทั้งร้อนทั้งคนเยอะค่ะ
ใช่ ไอ้ไปไหนของก็มากินเนาะมัน
มาค่ะหมู่บ้านนี่แห่งมาจากเขตบาลาดคุณ
นะเขียนมาหลัดป่ะ
อุบลราชธานีคุณนะ
อันนี้ไลฟ์สดเหรอคะ
เป็นคลิปครับ
คลิปเหรอคะ
มาถูก หนถูกแหงเลยค่ะ เอาผักบุ้งไหมคะ
เอานิดนึง
อานาจะนอง เดี๋ยวนะคะ อันนี้เบิร์ดนะคะเบิร์ดมันเลิศมากอะ
หมดแล้วสองคน
เบิร์ดกา
สองเท่า
จ้ะ เดี๋ยวเอาผักบุ้งสวยๆในตู้ให้นะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะ
จ้าวันเสาร์จ้ะ
อือฮึ
สวย
ขอบคุณมากนะคะ คุณนายขอบคุณมากนะคะ
ยางมาเบิงมายางมาเบิงใส่
ฝากขอโทษด้วยนะคะ ฝากขอโทษด้วยนะคะ พอขอโทษด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
คนเยอะมาก
้ ครับครับ
จ้ะขอโทษด้วยนะคะ
ครับครับครับไม่เป็นไร
ขอบคุณมากนะคะ
เคยเห็นบ้านเราอยู่บ้านภาษา
ครับ เอ้ยก็เห็นแต่ว่าก็เห็นดูได้ยังตัว
โอเค จำไม่ได้จำ
ฉันจำคุณบ่ค่อยได้ดอก
เสีย
พอจะสีแล้วสีเลื่อยยังสิแม่ <laughs>
พูดล่ะ บ่บ่บ่อยู่ในความจำเลยว่าสิแล้วสิเลยว่า
ขอโทษมากนะคะ จ้ะ จ้ะ ขอโทษมากนะคะขอบคุณกินให้อร่อยนะคะ
ครับครับครับไม่เป็นไร ครับโอ้ย
จ้ะ
แต่ว่ามีตำรู้ระเบิดนะมะ
ขึ้นเออ
อืมอ่ะ
ขึ้นชื่อลือนามเลยส้มตำเจ้าแม่
จ้า มัน คนเยอะค่ะขอโทษค่ะได้รอนานค่ะ
ครับครับครับโอ้แขกหลายเนาะเนี่ย
จ้ะจ้ะ แขกหลายสุมือหมู่บ้านกันหลายค่ะ
เออ
ขอบคุณมากนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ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 
ขอเวลาไปเก็บโต๊ะหน่อยนะคะ
โอเคครับขายดีขายดีครับ
จ้ากิน กินให้อร่อยนะคะ เก่งที่นี้งานหนักอีกแล้วมาดู ทุก